So high, and I know you like. So come on, push it on me. If it feels alright, wanna drop it low and bring me.
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตังน้อย Channel นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูเจ้าเบนเทนอันนี้นะครับ ก็คือผมเอามาปั้นใหม่อีกคันหนึ่งนะครับนะ ก็ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปนานเลย ก็มาถ่ายเพื่อนๆดูสักหน่อย ก็คือ
หันหน้ามองกล้องมั่ง
ชุดสียังไม่มา เพราะยังไม่มีตังค์ซื้อนะครับ เครื่องก็นู่นครับ เครื่องเก่านู่นผมว่าซื้อใหม่ดีกว่าครับ เพราะคือเครื่องที่เขาเอามาเนี่ย ที่มันติดรถมาเนี่ย มันสภาพเป็นแย่จัด <laughs> ผมว่าแล้วเก็บไปทำอย่างอื่นเดี๋ยวผมซื้อเครื่องใหม่ใส่ดีกว่า รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น เวฟร้อยนะครับ เวฟร้อยเอสนะครับนะ รุ่นเนี้ยเป็นที่มีเขาว่าเป็นรุ่นสุดท้ายมั้งเขาว่าไม่ทำมาแล้ว ก็ไปซื้อมานะครับนะ
รุ่นเก่ารุ่นเดิมอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้นนะรุ่นเก่ารุ่นเดิมมั้งนะครับ ก็ทำชุดทำสีโครงมาเป็นสีเขียวนะครับ เขียวธรรมดานี่แหละครับ เขียวออกฟ้าแล้วก็ถังน้ำมันสีม่วงพิเรนมากเลย <laughs> ถังน้ำมันสีม่วง <laughs> แล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีบอลเนี่ย เป็นสีแบบเนี้ย สีแบบแฮนด์เลย โครงแฮนด์เลยนะครับนะ นี่ก็ที่จัดเตอร์เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยผมทำสีแดงเลย เหลือหลายชิ้นนะผมจะทำเยอะเลยนะ แต่ล้อเลอะเดิมๆผมก็ต้องเปลี่ยนใหม่เลย ผมมันของเก่ามันผุพังหมดแล้ว ที่ซ่อมพอใช้ได้ก็เอามาซ่อมนะครับ ก็ตามงบอะ ช่วงนี้ก็ตังค์ไม่ค่อยมี สีก็น่าจะเป็นสีเขียวมั้ง ดูแล้วต้องดูจริงครับ ผมว่าเพิ่งกลับไปทำงานแล้วนะ แล้วมาถ่ายคลิปให้เพื่อนดู แล้วก็สีล้อเราก็วางแผนไว้ว่าจะเป็นสีแดง ก็น่าจะนานหน่อยอ่ะ เพราะตังค์น่าจะเร็วนี้ก็น่าจะนาน ดูแล้วอ่ะ เร็วๆนี้คงไม่ได้อ่ะ เจ้าตังยังอยู่ในห้องอ่ะ เจ้าตังคันแรง <laughs> คราวนี้ผมก็แต่งเป็นแบบรถใช้งานนะครับ เป็นสไตล์แบบแต่งสวยงามเนี่ย เครื่องน่าจะทำเดิมๆไปก่อน เพราะถ้าทำลูกมันก็จะไม่จบอีก เครื่องนู่นเครื่องเดิมก็เละเลย น่าต้องยกเครื่องใหม่ใส่นะครับ นี่ก็ เป็นโช้คที่ทำแบบมือสองทั่วไปนะครับเนาะ ของเรียบร้อยมั้ง ผมเอามาใส่เนี่ย แล้วก็เดิมๆ เดี๋ยวว่างๆผมก็ถ่ายดูทีนะครับ นี่ปลอกแฮนด์ก็เพิ่งสั่งตามเอามาให้ มันเพิ่งเอามาให้นะครับนะ สั่ง มันบอก 2-3 วันแม่งมา 5 วันแล้วยังไม่โผล่ <laughs> นาน เดี๋ยวดูกันอีกทีครับ มันต้องหล่อแน่ครับเนี่ย เจ้าเบนเทนเนี่ย หล่อไปแล้ว ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับ บ๊ายบาย